มาครับ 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 ส้าจิ้นครับผม จิ้นผมก็ซอยบางๆนะ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ครัวในเอาไปลวกไว้เรียบร้อยครับ ตับกับผ้าขี้ริ้วเหลือนี้น้อยนะครับเนาะ เอาไว้ใส่สดๆครับนี่ เลือดก็กั้นตะไคร้รอไว้เหมือนกันครับผม อันนี้ไส้เพี้ยจีครับ ขอสุมาไส้เพี้ย ขอสุมาครัวในเหียจะกรู กรู น้ำเพี้ยต้ม เลือดครับ ลาบซ่า ของมันต้องมี ขาดบ่ได้เนาะ ของมันกู้กั๋นครับ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม แปดสิบ บาท ก้าจัดส่งเริ่มต้นตี้ สี่สิบ บาทเนอะครับ ดีงัวแต๊ เอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ ห้าสิบ มิลลิลิตร ห้าสิบ บาทครับผม ซื้อไปกู้กั๋น ก้าจัดส่งกึ๊ดรอบเดียวคุ้มกว่านะ สนใจสั่งซื้อ ตักแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ เผ็ดเน่อ บ่ต้องใส่หลาย จิ้นร้อยเดียว ประมาณนี้ปอละ ชูรสนิดหน่อย เกลือยังบ่ต้องใส่เน่อ เพราะว่าในพริกลาบผมปรุงกะปิกับเกลือมาหื้อแล้วเนาะ ดีงัวแต๊เอาหยังมากิ๋นแลงครับ มักขมก็ใส่ลงไปเลย เอาละ อืม กับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เนาะ ป๊าดโธ่ จากนั้นก็ใส่ครัวในลงไปเลยครับ จะไคร้หอมแดงเนาะ ผักไผ่ครับ ต้นหอม ผักป้อม หอมด่วนนะครับเนาะ พริกขี้หนูซอยครับผม ลูกโดดเนาะ พริกแดงครับผมนี่ เพิ่มความเผ็ด <laughs> เอาขมๆ เผ็ดๆ เนาะ หอมผักไผ่ หอมหอมด่วนบ้านเฮานะครับ อย่างคือ ดู เอาอะ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ มาครับ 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 มาจิมส้าจิ้นลำๆ ตวยกั๋นครับผม ของมันกู้กั๋นครับเนาะ น้ำสมุนไพรครับ แหมจักครู่นะครับเนาะ จักเข้าลงครับ กรึ๊ด จำนำซาครับผม อืม หอมจักไคร้ หอมผักไผ่หอมดวนครับ กินซ่าแม่จอนครับนี่นะดู มาครับ ขมแล้วก็เผ็ดครับโอ้โห กำเดียวหูเรื่อง ว้ายเผ็ดสุดๆ หัวไม่มือมาแดง มันมีแห้งเกี้ยวเข้านะครับเนาะมาครับ อืม ข้าวตองของมากครับเนี่ย มันต้องขาดไปนะครับเนาะ เพิ่มความเผ็ดแบบสุดยอด ลูกโดดนะครับเนาะ อืม กิวคุณดังขนาดครับ กุ้ยลาบกุ้ยซ่ามันต้องก้นมันๆนะครับเนาะอืม ผมมักน้ำย่อยนักๆเลยครับ น้ำเลือดนักๆเลยนะครับเนาะ อุตังหีโพดๆดีครับ มาครับนี่ อืม น้ำ น้ำซ่ามันขมๆเผ็ดๆเนาะ อืม กับนอฮะ มะเขือส้ม องลงควายนอนนะครับเนาะ มาครับ อันนี้ตับครับผม ตับสดๆนะครับเนาะ นี่ฮะ โอ้ เนาะ เผ็ด วันนี้กินคนเดียวขออนุญาตฮีมนะครับเนอะ แม่มซามันไล่ครับ ผมผมเพชรเนาะ กุ้ยลาบกุ้ยซ่าแม่เจ้านี่นะ ถ้ากินกับจมูกละลายแบบนี้เนี่ยนะครับเนอะ <laughs> เดี๋ยวหิมปากจะแดงนะครับเนาะ <laughs> ถ้ากินคนเดียวอีกก็ได้อยู่ครับนี่ หีบเป็นเจ้าเลยครับผมมา อืม ยังคือ